ตึ้ง ห้า ตู้ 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 โอ้ย หาตัวต่อศูนย์ครับน้องคานิตหนีทางอาโทบัตเตอร์ออกไป โอ้โหคู่นี้ก็มันครับทุกวินาทีมีค่า มาต่อครับมาต่อตอนนี้อยู่ที่ เรารักอ่างทอง เอามาอีกแล้วมาอีกแล้วแม่ยังไม่ถึงครับน้องคานิตนี่บอลจะอยู่ที่อ่างทองชุดแดงอ่างทองเหยียบแม่ลูกนี้ครับไม่ถึงเพื่อน อาจารย์นวินมาครับ น้องคานิตหมายเลขแปดเป็นบอลใกล้ๆหมายเลขสิบโยนมามาแล้วขวาขวาตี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 ตุ้มตุ้มตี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 ไป โอ้ย ตีลูกตบมือ โอ้โห ไปเร็วเลยครับไปเร็วเลย โอ้โหเราคนนี้ตีรถด่วนแล้วตอนนี้ ตีรถด่วนไปล้อรอบรองให้เลิกหรือเปล่าครับ ขอเสียงเขาเชียร์น้องคานิตเลยครับน้องคานิต โอ้ยหาตูครับจ้า ตีรถด่วนมารอแล้วครับน้องคานิตนี่ อ่างทองคามาโดยังไม่หยุดครับยังไม่หยุดเกมยังไม่จบครับอย่าเพิ่งนับตกเดี๋ยวดู เดี๋ยวดูหน้าบ้าน เกมจะอยู่ที่ อ่างทอง อ่ายังเป็นน้องคาดีครับน้องคาดีนี่จบครบทีเดียวครับนี่ โอ้โหกินไข่เจียวครับร้านพนาหมูยอครับ จริงๆครับเรารักอ่างทองปล่อยรอดมาอยู่ที่อ่างทองโดนตัดหรือเปล่าโดนตัดหรือเปล่าโดนไหมโดนไหมโดนไหมนี่ยังความใหญ่อยู่นี่ตัวเล็กไม่กลัวนี่ โอ้โห เล็กไม่กลัวครับมา มีความแข็งแกร่งมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาติ๊ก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 ไป ติดเร็วตามดู โอ้โห ลูกนี้ครับ อยู่ที่คาดิฟครับ คาดิฟเหยียบบิดอยู่ตรงนั้นปุ่มยกออกมาออกมาที่ว่างแล้วตอนนี้คาดิฟปล่อยบอลมาที่แดนหลังครับ มาอยู่ที่ไหนตีครับความคล่องตัวความคล่องตัวไปไปแล้วแต่ไปติ๊ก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 ตึ้ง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  โอ้ เรียบร้ ห้าประตูต่อศูนย์ครับ น้องคาที่บอลนำอ่างทองของมาโล โอ้โห เกิดอะไรขึ้นครับอ่างทองของมาโล ลงมาขึ้นหลังครับน้องคาที่ตีรถด่วนแล้วจ้า ตอนนี้น้องคาที่นี่ อาศัยว่าเป็นแขก วี ไอ พี ของรัฐบาลนะครับ <laughs> โอ้ ขออนุญาตตีรถด่วนก่อนครับ ออกคาบีบเหรอ โอเคครับเปลี่ยนให้ถูกครับ ขอบคุณมากครับ เริ่มการแข่งขันกันต่อครับ อ่างทองของมาโลด เวลายังเหลืออีกเยอะครับ บอลยังอยู่ที่เจ็ดของอ่างทองเจ็ดบอลยังสิบสี่สิบสี่เอามาเอาโดนหรือเปล่าโดนหรือเปล่าโดนหรือเปล่ายังยังยังอยู่ยังอยู่อ่างทองอ่างทองไอ้ที่น้องคาบีครับมา น้องคาบีครับยังอยู่ที่เกมรับอ่างทองแล้วก็พลิกขึ้นมาอยู่ที่เจ็ดข้อขวาใส่ไปใส่ไปใส่ไปใส่บอลไปใส่บอลไปใส่บอลไปไปไหนไปไหนไปด้วยกูไปด้วยโอ้ย แม่ โอ้โห บอลยังอยู่ที่อ่างทองครับ มองไม่เห็นแล้วเอาอ่างทองเข้าขวาเหยียบไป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 ยิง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 ไป หยุดเลยเอามาเลยหยุดครับหยุดโอเคขอบคุณมากดีมากครับขอโทษกันครับไม่เป็นไร ครับเยลโล่การ์ด หมายเลขสิบแปดครับอ่างทองของลูก เลขสิบครับ บอลยังอยู่อ้าวอ่างทองตัดขึ้นมายังอยู่ที่น้องคาบีบน้องคาบีบลงเหยียบไหลไหลไปไหนไหลไหล โอ้อ้าวใจเย็นใจเย็นไหลผมใจเย็นไม่เอาครับอย่างนี้ไม่เอา บอลยังอยู่ที่ยังอยู่ที่อ่างทองอ่างทองมาโลโอ้โห เริ่มเล่นกันต่อครับน้องคาบิบ น้องอ้าวลูกนี้สวยทีเดียวครับนี่หลอกมาแล้วมาแล้วแม่ ผมหลุ ลูกคิกครับของน้องคาบีครับ น้องคาบีเล่นขึ้นมา ไหลหลังมาลูกนี้ยังอยู่ที่อ่างทองอ่างทองมาขวาซ้ายนี่เรียกไปหาสามคนครับยังอยู่มาแล้วจ้ามาแล้วมาแล้วแล้วลูกนี้แพ้เลย โอ้ โห ยังติดเต็มอามือจังหวัดเต็มได้อยู่ครับแม่ ยังอยู่ครับยังอยู่ น้องคาบีจ่ายมายังอยู่ที่ น้องคาบี เล่นใกล้ๆครับน้องคาบีไหลต่อ น้องคาบีจริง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 เลยแต่หลังตูตกใจครับ โอ้ ยระวังลูกปืนไหนดีนะครับพุ่งทะลุตะข่ายไปเป็นเรื่องนะครับ บอลยังอยู่ที่อ่างทองของโลก อ่างทองมาที่สิบสี่สิบสี่ไปทางซ้ายยังอยู่หรือเปล่ายังเกียบจิ้งเลย บอลยังอยู่ที่อ่างทองวัดโลดครับเล่นใกล้ๆยังอยู่ที่อ่างทองไปอ่างทองอ่างจิ้งจิ้งจิ้งโก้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  ไล่ขึ้นมาครับเป็นหนึ่งประตูต่อห้าครับอ่างทองของโลกเป็นเวลานอกครับของทีมน้องคาบี
ครับกัปตันทีมเทพศิรินทร์ครับ แล้วก็ รถบ้านคุณโชคมีครับพบ ผู้ตัดสินเลยครับทั้งสองคนครับ เทพศิรินทร์กับรถบ้านคุณโชคมีครับส่งตัวแทนมาครับสองท่านครับ
เดี๋ยวชมเกมต่อครับขึ้นเวลาหลังครับช่วงนี้เป็นช่วงของการพักของเวลานอก ของทีม น้องคาบีครับ สกอร์ยังอยู่ที่ห้าประตูต่อหนึ่งครับ อ่างทองของโลกวันนี้ครับสู้จนใจครับสู้ทุกนัดสู้ทุกแมตช์ครับเจอใครก็ได้ครับอ่างทองนี่ มาชมเกมต่อครับน้องคาบีครับเริ่มเล่น สำหรับคู่ต่อไปครับเทพศิรินทร์พบกับรถบ้านคุณโจ้ แม่วันนี้ครับบอลสนุกทุกคู่ครับตั้งแต่แปดโมงเช้าครับแต่ณเวลานี้ครับ คู่กันมาครับ น้องคาบียกยังไม่ผ่านเรื่องของอ่างทองอ่างทองอยู่ที่สิบสามเป็นไปที่ห้าขวาของอ่างทองยังอยู่ที่ห้าห้าขึ้นมาตั้งเกมที่สิบสามครับนี่สิบสามตั้งเกมอยู่ที่หมายเลขห้าทางฝั่งขวาขวาห้ายัดได้ยัดได้ขวาเจ็ดเหยียบปิดไหลไหลตั้งโอ้ยนี่มาแล้วคาบิคาบิปิดปิดปิดเอาโดนยิงกันแล้วอ่างทองมาที่อ่างทองเล่นสามครับโอ้โห อ่างทองยังตัดบอลได้อยู่จ่ายออกมายังติดอยู่ที่หมายเลขหมายเลขหมายเลขเก้าไปอยู่ที่น้องคาบีครับตอนนี้เล่นบอลยังอยู่ที่เอาระวังระวังระวังด้วยอยู่ที่สิบสองสิบสองโดนตัดได้มาแล้วสามหนึ่งสองสามสี่อุ้ยอุ้ย โอ้โห ไม่เห็นเพื่อนทางซ้ายครับแม่ลูกนี้ครับ โอ้โหแล้วหอมไข่เจียวยังเลยครับ เกมก็ยังอยู่ที่เอ้าอ่างทองตัดมาได้ ยังอยู่ที่คาบีบังบังไว้ได้เป็นลูกเริ่มเล่นจากประตู ขอโทษทีครับ เล่นจากเส้นทางของน้องคาบีครับโยนขึ้นมายังติดอยู่ที่พออ่างทองเอายังอยู่ที่น้องคาบี น้องคาบีหนึ่งสองหกไปแล้วไป จริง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 ไป เป็นลูกชัดต้น โอ้โหแกคิดว่าเข้าแล้วไม่เจ็บเลย โยกมาอยู่ที่เอาอ่างทองกลับมาได้ระวังครับระวัง อ่างทองเล่นบอลกลับมาได้สิบสามครับสิบสามเนี่ยลงมาปั้นเกม ออกไปหมายเลขห้า บอกว่าเพื่อนอยู่ไหนครับเพื่อนอยู่ไหนโดนตัดหรือเปล่ายังยังอยู่น้องครับระวังหยุดนะไม่เอานะครับแบบนี้ไม่เอานะครับแบบนี้ไม่เอานะครับไม่แสดงกิริยาตอบโต้คู่ต่อสู้นะครับนะไม่เอานะครับแบบนี้ โอเคครับดีมากครับนี่ บอลอยู่ที่อ่างทองครับจ่ายได้ไหม น้องกะลีกันสกัดลูกวิ่งบอลหลังไปครับ อ่างทองที่ไปที่ไปสิบครับจ่ายขวาหลังไปที่ไปห้าอยู่มาที่สิบสามของอ่างทองครับอ่างทองยกไปติดน้องคาบียังอยู่ที่ห้าห้ายกไปหน้าไปสิบปิดปังปิดเอ้าโดนหรือเปล่ายังอยู่ยังอยู่ที่อ่างทองจ่ายขวามาขวามาอยู่ที่หมายเลขเจ็ดที่โดนตัดออกไปครับเป็นลูกเล่นบอลของทีมอ่างทอง อ่างทองยกออกไปครับยังอยู่หรือเปล่าทันไหมไม่ทันครับ เล่นจากเส้นข้าง อาบีจ่ายมาที่สิบสองครับโดนตัดครับเป็นลูกเริ่มเล่นจากเส้นข้าง น้องคาบีครับอยู่หลังวัฒนาปากประตูเองครับนี่เด็กไกลๆครับความสามารถเฉพาะตัวครับ งัดออกมาที่แดนหน้าไปแล้วไปแล้วจ้า number seven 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 ไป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  เออเป็นลูกลูกทีมบอกว่าเป็นลูกทัดบอลหรือเปล่าครับ เป็นลูกทัดบอลนะครับตรงนี้ น้องคาบีครับเล่นลูกจากมุม ตั้งโอ้ย อ่างทองธรรมโรจน์ครับเริ่มเล่นขึ้นมาจากลูกสามตัว เล่นเกมใจครับ นี่ครับส่งเล่นหมายเลขเก้าลงมาหาประสบการณ์ครับนี่ เล็กพี่ขี้หนูครับเล็กแค่ตัวครับใจเล็กนะครับนี่ ออกมาที่ติดติดขึ้นมาโดนตัดแล้วครับน้องคาบีบน้องคาบีบโตขึ้นมาโตขึ้นมายิงยิงยิงมา ออกหลังไปครับเริ่มเล่นขึ้นมาใหม่ครับ อ่างทองขึ้นมาหมายเลขสี่ครับอยู่มาที่ติดติดทางขวาของอ่างทองจับมาแดนหน้ายังอยู่ที่อ่างทองอยู่ครับอ่างทองได้ไหมน้องคาบีบตัดโต้ไปมาแล้วมาแล้วมาแล้วยิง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 ออกไป
ครับนักกีฬาคู่ต่อไปทั้งสองทีมครับเข้ามารอในสนามเลยครับ เข้ามาในตะข่ายได้เลยครับ
โอ้สามตัวเพียงเท่าไหร่ครับ
ทั้งสองทีมครับ
อ้าวลูกนี้ครับ จับไปอยู่ครับ เวลาก็ไหลเข้ามาสู่ช่วงท้ายเกมครับของการแข่งขันในช่วงหลังครับ เล่นที่บอล บอลอยู่ที่ อ่างทองครับ ระวัง บอลในสนามครับ การเล่นบอลด้วยสิ่งที่ข้างเล่นนะครับเล่นบอลบนเส้นได้หรือห่างออกจากเส้นข้างสนามยี่สิบห้าเซนติเมตร เกือบรู้กติกาอีกคนภาคแม่งรู้มากจริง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 เออ อันนี้คือกติกาเก่าอยู่นะครับกติกาใหม่ต้องเล่นบนเส้นพนันนะครับยังไม่ประกาศใช้ บอลยังอยู่ที่ อ่างทองของมาโล แต่มาที่หมายเลขสี่ครับฝั่งซ้ายยืนไปที่ติดของอ่างทองติดอ่างทองเก้านี่มึงดูกูเก่งไหมมึงดูกูมึงดูกูมึงดูกูตีตายเอ้ามามึงเกือบโดนแล้วมึงหมายเลขเก้า โอ้โหโชว์จัดเลยอ่า บอลยังอยู่ที่น้องอาพี่ก็มีลงมาเอาประสบการณ์ครับเกมใหญ่ๆอย่างนี้ต้องเอาครับต้องเอา อ่า นี่ครับเกมใหญ่ๆอย่างนี้ครับต้องเล่นครับไม่เล่นไม่ได้ครับไม่เล่นก็ไม่เก่งครับเจอคนเก่งต้องลง บอลยังอยู่ที่อ่างทองของโลกเอ้าโดนเปล่าโดนเปล่ายัง อ่างทองขึ้นขึ้นไป น้องคำนี้บอกระวังระวังระวัง บอลยังอยู่ที่อ่างทองของโลกเข้าสู่หนึ่งนาทีสุดท้ายครับหกสิบวินาทีสุดท้ายท้ายท้ายตั้งแม่ ประตูหลับนะประตูหลับเป็นเรื่องนะ สัญญาณต้องบิดดังเริ่มเล่นเวียงกันมาน้องคาบีบน้องคาบีบล็อกหลบซ้ายอีกอีกมาแถวไอ้อยู่มาแล้วมาแล้วมาแล้วจ้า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 โอ้ยยิบหายมึงวิ่งจะลงไปแล้วแต่ว่ามึงไม่ออกไปอีกยิบหายเลยโอ้ อ่า ขอบคุณลูกชิ้นจากพระรามหมูยอครับผมกินลูกชิ้นไก่เงินครับ ลูกชิ้นที่อร่อยที่สุดในโลก ลูกชิ้นที่ไม่มีแป้งครับมีแต่หมูล้วนๆเออ บอลยังอยู่ที่ เรารักอ่างทองอ่างทองมาครับเอาแหวกกระโดดตัด ตอนนี้น้องคาบินี่มาจูเลยทีเดียว เกมยังอยู่ที่คาบิคา คา จากต้นเวลาครับแข่งขัน ก็เป็นน้องคาบิเอาชนะทีม เรารัก